ครับ เช้าวันนี้พาทุกคนมากู้ลอบที่อ่างหางแมวอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันจะมีผลงานไหม กู้ลอบไปกลับก่อนเลยนะครับ เอามาดูลูกแรกกัน นี่เลยครับยืนเฝ้าอยู่นี่นะครับ ต้องปักหลักไว้ครับบางทีเผื่อมันตัวใหญ่มันเข้าแล้วมันเป็นรอบกลมเนาะมันจะกิ้งครับมันจะพลิก อุ้ยมีชนอยู่นะครับมีชนอยู่ เฮ้ยหลายตัวด้วย สวยงามนะครับ พอน้ำเริ่มขึ้นเยอะตัวก็สวยขึ้นครับไม่ได้ละเอียดเหมือนแรกๆครับ หลายตัวอยู่ น่าจะเป็นโลอยู่ครับ มาดูลูกถัดมากันครับ กี้จอด หลักสันอยู่นะครับ โอ้มีชนอยู่ครับ น้ำเริ่มดำแล้วนะครับ โอ้ย ลูกนี้ ฮู้ โอ้ยสวยงามเลยครับโอ้ดูตัว มีแต่ตัวโตๆดีครับ โอ้ สวยงามครับสวยงาม ครับมาดูลูกนี้ครับ ผมเห็นมีปลาตายขาวผมว่าไม่ถ่ายนะครับ ผมเลยว่ามันนึกว่ามันเน่าหมด ที่แท้มันเน่าแต่ปลาช่อนครับปลาช่อนเนี่ยครับที่ไม่ได้ดักปลาช่อนเพราะแบบนี้ครับ3 ตัวครับปลาช่อน นานไม่ได้ดักนะครับดักไม่ได้ตั้งใจดักปลาช่อนเนาะแต่มันมาเข้าครับ เดี๋ยวดูครับนี่ บานเลยครับไอ้กับไม่ตายนะครับ เมื่อกี้คนทงเบ็ดลาวเขาเห็นเนาะ เขาว่า ปลาเน่าคารอบขาวคืดเขาว่า ผมก็เอาแล้วน้ำเน่าจัดเลยมั้ง ที่แท้มันเน่าแต่ปลาช่อนนะครับ ผมเลยตั้งใจทีแรกว่าจะไม่ถ่ายเนาะโอ้โหไอ้กับ เทียบเลยครับกับเยอะอยู่ เดี๋ยวนี้กับมีไซส์สวยๆกันเลยนะครับ มาถึงเป้าหมายรอบทีแล้วนะครับ รอบที่ดักไอ้กับนะครับรอบ ลูกที่ผม ให้ดูคลิปที่แล้วนะครับว่า เป็นรอบสารพัดปลาเนาะไอช่อนก็ได้ไอ้กับก็ได้ปลานิลก็ได้ เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูกันว่ามันจะมีอะไรเปล่าวันนี้ อุ้ยมีชนครับมีชน เป็นไงครับพี่น้อง ลอบสารพัด ประโยชน์ผม เนี่ยครับนะมีทุกปลาครับ ไอช่อน มีไอช่อนด้วยนะครับ มีลูกปลานิลครับ เนี่ยลอบถี่มันข้อเสียของปลานิลก็คือมันไม่ชอบลอบถี่นะครับ มันจะไม่ค่อยเข้านะครับตัวใหญ่ถ้าเข้าก็เข้าตัวเล็ก ถ้าจะเป็นลอบปลานิลก็ แนะนำเลยครับ9 เซน 10 เซน แต่ตาถี่คือได้หมดครับ แต่ต้องดักให้โผล่นะครับเนี่ยดักให้โผล่หลัง ให้หลังโผล่เพื่อปลาช่อน ที่ตายมาคือลอบลูกเล็กนะครับลอบลูกเล็กมันจมเนาะ ตั้งใจดักไอ้กลับ แต่เขาก็ไปเข้านะครับ โอ้สะใจเลยลูกนี้ไม่ต่ำจาก5 โลครับ มากู้ลอบปลานิลครับ กู้ไป2 ลูก3 ลูกแล้วนะครับ โดนเพี้ยกระสอบช่วยกู้มั่ง นี่มาดูลูกนี้ครับทีแรกจะถ่ายตอนยกนะครับ เนี่ยครับดักเนี้ย ดักในพุ่มไม้เนี่ยครับ3 ตัวนะครับยี่สกแล้วก็ปลานิลเล็กๆอีก กลัวโทรศัพท์ตกน้ำอีกครับยกทีแรกมันยกไม่ได้ครับ ตัวใหญ่ประมาณ3 โลครับ น่าจะได้ 3 โลอยู่ ตัวเล็กไซส์โลฝ่า2 โลครับ สวยงาม ครับมาดูลอบปลานิลอีกนะครับ เนี่ยครับ กู้มา4-5 ลูกแล้วนะครับ ดูลูกนี้กันเอา โผล่หัวออกไปแล้ว โอ้ย ยี่สกอีกแล้วครับ โผล่หัวออกมา ดูลูกลอบปลานิลอีกนะครับ ชนเลยนะครับเมื่อกี้ลงไป ลากขึ้นมาตั้งไว้ชนอยู่ โอ้ติดแบบนี้ไม่ work เลยครับเดี๋ยวก็ตาย เอา พอได้ครับ8 ตัวครับ โอเค อ่ะให้ดูลูกสุดท้ายครับ มันเริ่มลึกแล้วนะครับจะไม่ค่อยเข้าแล้ว อยากจะย้ายหลายลูกอยู่ครับอยากจะย้ายอยู่2ลูก3ลูก แต่เวลาไม่พอนะครับ มาดูลูกสุดท้ายนะ มีกี่ตัว โอ้ย โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม ผลงานรวมนะครับ กับ